85 คน
ขายยาสีฟันก่อนละกัน ตึง ตึง
เข้า
มาแล้วค่ะปวดท้องเมนมาก ไปจัดเสื้อผ้ามา วันนี้ขอ 20 ออเดอร์ให้บอสหน่อยนะครับ ขอเช็ด
หน่อยอะไร
มีน้องพาราให้ด้วยนะ อยู่ไหนอะ
อะไรนะคะ
พารา โอ้
อ่ะ พาราแอนิมอล
กินแล้วกลายเป็นบ้าไปเลยกล้ากันด้วยนะคะทุกคน ขอ 20 ออเดอร์เท่านั้นกดอะไรก็ได้เลยครับ
โอ้
เดี๋ยวขออะไรหน้าก่อนนะ ปวดท้องมาก
ออเดอร์ใหม่ก็ 5,000แล้วโอเคจะได้จุ๊บใช่ไหม
อะไรนะ
ฮะ
ฮะ จุ๊บใครอะ
จุ๊บน้อง
น้องไหน
น้องเนี่ย
ใคร
น้องหนูอ่ะ
ใครคือน้องหนูอะ ฮะ หนูไหนอะ ฮะ พูดอะไรอะ ไม่ได้ยินอะ สวัสดีครับทุกคน ด้อมมีของ5,000ฮะ
ไม่ครบ
อะไรนะ เอาใหม่ได้ไหมเพราะเมื่อกี้อ่านไม่ทันอ่ะ ไม่ได้ใส่คอนแทคอะ เป็นไง
พี่กินพาราแอนิมอลยัง
ยังแป๊บนึงเช็ดหน้าอยู่ เดี๋ยวจะแปรงฟันก่อน แล้วค่อยกิน
คนคุย
ฮะ
จุ๊บคนคุย
ใครคือคนคุย
ฮะ
มีคนคุยแล้วเหรอ
มีคนคุยแล้ว
ใคร
เยอะ
กี่คน
เกือบ5,000อ่ะ
อีบ้า คุยไง5,000คน เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย
รอด้อมพี่เต็มก่อนเดี๋ยวพี่จะพูดดังๆให้ด้วยแล้วพี่จะจูมือด้วย
ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่ต้อง
งง ทุกคนค่ะ ขอ 20 ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวหลินจะล้างหน้าก่อน วันนี้ก็คือ เหนื่อยเอือดว่า ถ่ายงานสปอนทุกงานเลย หมายถึงว่าสปอนที่เราไป เราได้ทุกตัวเลย สปอนเรียกไปถ่ายเขาเรียกว่าอะไรอะ TVC หรอ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ทำถ่ายเป็นวิดีโออะ ถ่ายเป็นวิดีโอให้กับสถานที่นั้นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ TVC หรอ ใช่ไหม ฮะ เลิศ โอเค เมื่อกี้อ่านไม่ทันอะ ใช่ TVC เออ TVC อ่ะ ที่เขาจะแบบว่าเอามาเปิดให้ดูเวลาทุกคนแบบมาดูกดตะกร้ากันด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้หลินขอขายยาสีฟันนะ เพราะว่าหลินกำลังจะแปรงฟัน ก็คือมันจะเป็น TVC ที่แบบเวลาที่มิสแกรนด์มีงานอะไรเงี้ย แล้วเขาจะเปิดตัวผู้สนับสนุนหลักสปอนเซอร์อะไรเงี้ย เออ แล้วทีนี้แบบว่าพี่ที่เขาเป็น คือหลินถามเว้ย <laughs> คือหลินถามเขาว่าแบบ ทำไมแบบเลือกหลินไปถ่ายล่ะอะไรเงี้ย เขาเลยบอกว่าแบบพี่เป็นคนเลือกเอง พี่ที่เขาเป็น โปรดิวเซอร์ เขาบอกว่าแบบเขาก็จะดูว่าแต่
ก็มีกี่คนคะ
กับสิ่งใดอะไรเงี้ย เขาก็เลย เลือก แล้วอันที่สองก็คืออันที่เป็นพรีเมดคลินิก เป็นคลินิกคุณหมอที่แบบว่าหน้าอะไรเงี้ย ก็ ไปถ่ายอีกเช่นกัน จอบร้องเพลงให้อยู่ค่ะ เพลงอะไร เพลงอะไรอ่ะ
ตะกร้าด้วยนะคะทุกคน
เพลงอะไร
ฮะ
เพลงอะไร
อะไร
ก็มีคนบอกเลยนะว่าร้องเพลงให้
เพลงนี้
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ก็มานี้ก็มานี้อะไรไม่รู้ งงง ไม่ใช่เด็กอินเตอร์ กดตะกร้าให้ด้วยนะ ตอนนี้ได้3ออเดอร์
คะพรุ่งนี้เนี่ย
ตอนนี้ได้3ออเดอร์
นะคะเวลา2ชั่วโมงจะมีแคมเปญให้
กระตุก
2ชั่วโมงใครได้ยอดขายเยอะสุดเนี่ยเต็มรางวัลยอดขาย
โอเค หายกระตุกยัง